สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ 11.5 การคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตร การคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตรเป็นการบอกความยาวให้ใกล้เคียงกับความยาวโดยเทียบกับ 1 เซนติเมตร เรามาดูการวัดความยาวของยางลบนะคะคุณครูถามว่ายางลบก้อนนี้น่าจะยาวกี่เซนติเมตร ถ้าแถบสีแดงยาว 1 เซนติเมตร เด็กหญิงคนหนึ่งตอบว่าน่าจะยาว 2 เซนติเมตรค่ะ อันนี้เป็นการคาดคะเนความยาวนะคะนักเรียน ต่อไปเป็นการวัดจริงนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือในการวัดยางลบนะคะว่ายาวเท่าไหร่ มาดูการวัดจริงนะคะ ความยาวได้ 4 เซนติเมตรใช่ไหมคะ วัดจริงยางลบยาวเท่ากับ 4 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเรานำข้อมูลการวัดความยาวของยางลบนะคะ มาบันทึกลงในตาราง สิ่งของที่ใช้วัดก็คือยางลบนะคะ คาดคะเนความยาวได้ 2 เซนติเมตร แต่พอมาวัดจริงได้ 4 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเป็นการวัดส่วนสูงนะคะ วัดส่วนสูงของแก้วน้ำ คุณครูถามว่าแก้วน้ำใบนี้จะสูงกี่เซนติเมตร ถ้าแถบสีแดงสูง 1 เซนติเมตร แก้วตาบอกว่าน่าจะสูง 12 เซนติเมตรค่ะ ส่วนเด็กชายขุนบอกว่าน่าจะสูง 10 เซนติเมตรครับ เรามาดูการวัดจริงของแก้วน้ำนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ วัดจริงแก้วน้ำสูง 7 เซนติเมตรนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะนำข้อมูลของการวัดส่วนสูงของแก้วน้ำมาบันทึกลงตารางนะคะ สิ่งของก็คือแก้วน้ำนะคะ แล้วคาดคะเนความสูงของแก้วน้ำได้ 10 เซนติเมตร แต่เมื่อเราวัดจริงนะคะ วัดจริงแล้วความสูงของแก้วน้ำคือ 7 เซนติเมตรนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้การคาดคะเนความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตร เป็นการบอกความยาวหรือความสูงให้ใกล้เคียงกับความยาวหรือความสูงจริง โดยเทียบกับ 1 เซนติเมตร เด็กๆเรียนรู้จบแล้วทำการบ้านหน้า 82 ถึง 83 เติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ